ธีป่าอ่าป่ามะมวนนะครับก็เลยอยากรู้ว่ามันมีปัจจัยด้านด้านอ่าการเมืองการปกครองที่ส่งผลไหมครับ
ยุคไหนมันมีผลไหม
ใน ในยุคช่วงสมัยรัชกาลที่ห้าใช่ไหม
เอาไปถึงยุคนั้นเลยเหรอลูก
จอม
ในยุคหนึ่ง
จอมพลแปลกค่ะ
จอมพลจอมพลแปลก
อ่าใช่ใช่ที่ว่า
อ๋อ อืม
ห้ามไม่ให้มีการประกอบพิธีกรรม
อืม
ครับ
ยุคนั้นแต่ถ้าจะพูดไปเนาะมันก็เป็นเหมือนลักษณะว่าพิธีกรรมในยุคนั้นมันมันมันตอบโจทย์สังคมแล้วก็ผู้ประกอบพิธีกรรมเองหรือผู้เป็นเจ้าพิธีกรรมเองนั้นค่อนข้างที่จะมีอำนาจในการต่อรองกับสังคมในยุคนั้นดังนั้น พวกที่สมัครการเมืองการปกครองเนี่ยเขาก็จะไปเข้าฝั่งของผู้ที่เป็นเจ้าพิธีกรรมเพราะว่าชุมชนโดยมากนะคะเขาก็จะเชื่อผู้ผู้คนที่เป็นตัวแทนสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วมันก็เลยกลายเป็นตัวสะท้อนหนึ่งที่ทำให้การเมืองไม่โปร่งใสแล้วก็การเข้าไปสู่อำนาจทางการเมืองนั้นก็ไม่ได้กลั่นกรองจากความรู้ความสามารถแล้วก็ไม่ได้รับการยอมรับจากสังคมโดยกว้างจริงๆอย่างเงี้ยคือเชื่อเหมือนเหมือนเหมือนพี่เป็น
ยอมรับอืม
ร่างทรงเจ้าพ่อกวนอูอย่างเงี้ยแล้วพี่พี่มีลูกศิษย์ประมาณหนึ่งพันคนนะในกำมืออย่างเงี้ยแล้วเวลาพี่พูดอะไรพวกน้องต้องฟัง
หนึ่งพันคนก็จะฟังแล้วก็จะเชื่อ
แต่ทีเนี้ย นักการเมืองเขาก็จะมาแฝงเราอย่างเงี้ยเข้าใจไหมคะอย่างเงี้ยด้วยแล้วก็ในช่วงของของท่านนั้นก็น่าจะมีปรากฏการณ์ก็คือว่าคนจะไปรักษาในกระบวนการพิธีกรรมพื้นบ้านค่อนข้างเยอะแล้วก็มันมีมันมีกลุ่มหนึ่งที่จำนวนมากที่ไม่ได้หายหรือการรักษาไม่ได้ถูกไม่ได้ถูก สุขลักษณะบางคนก็ไปรักษาหายบางคนก็ไปรักษาไม่หายอย่างเงี้ยเป็นต้นแต่เนี้ยด้ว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 ยอำนาจในทางการเมืองตอนนั้นก็พยายามที่จะปราบเพื่อไม่ให้สิ่งเหล่านี้มันมีแล้วก็เพื่อให้คนหันมาใช้โรงพยาบาลมันเป็นยุคยุคยุค
อ๋อ
อืม
ยุคหนึ่งที่กำลังเปิดโรงพยาบาลอย่างเงี้ย
อืม
แต่คนไม่ไปเพราะคนเชื่อผีมากกว่าเชื่อโรงพยาบาลเออมันมันก็มองได้สองสองสองด้านด้วยอย่างเงี้ย
อืม แล้วก็อยากจะทราบว่าประวัติความเป็นมาของพิธีกรรมโจมะมวดเนี่ยมันมันมากับชาติพันธุ์หรือว่ามันมาเอ่อเกิดขึ้นตรงนี้หรือว่ายังไงอะครับ
อืมท่านอาจารย์
มันมาพร้อมกับชาติพันธุ์หรือว่ามีการแบบดัดแปลงมาจากอย่างอื่นอะไรแบบนั้นนะครับ
ตรงนี้ไม่เลยค่ะมาจากชนชาติพันธุ์ของของชาวอ่าเขมรเลยค่ะไม่ได้ถูกดัดแปลงหรืออะไรคือตั้งแต่ไม่มีศาสนาเนาะท่านด็อกเตอร์เนาะ
อ่า น้องน้องจะเอาเป็นเป็นแบบแบบ
เอาแบบ
identity ใช่ไหมน้องจะเอาเป็นแบบวิญญาณนิยมเฉพาะกลุ่มชาติพันธุ์หรือน้องจะเอาพัฒนาการ
เอาเชิงพัฒนาการครับ
ถ้าเป็นพัฒนาการมันเป็นพี่เรียกว่ามันน่าจะเป็นศาสนาสากลมากกว่าก็คือว่าผีทุกชนชาติไม่ว่าแต่พุทธคริสต์อิสลามเนี่ยก่อนกำเนิดศาสนาจะมีอำนาจเหล่านี้อยู่แล้ว
อ่า
supernatural power เนาะทุกคนจะให้ความเคารพใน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 สิ่งที่มองไม่เห็นแต่นี้พอเรามันลงลู่มาเป็นอ่า ลงรูปมาเป็นกลุ่มชาติพันธุ์มันก็ขึ้นอยู่ว่ากลุ่มไหนจะเชื่ออะไรแล้วก็ได้รับอิทธิพลมาจากอะไรด้วยอย่างเงี้ยอย่างเช่นกลุ่มเขมรเขาจะได้รับอิทธิพลเดิมมาจากอินเดีย
อินเดีย
ใช่แล้วพวกอินเดียเนี่ยเขานับถือเทพเจ้า
ค่ะ
เป็นทั้งเทพเจ้าหลักใหญ่ๆเลยพระอาศิวะ
พระพรหมพระอิศวร
วิษณุพระพรหม อ่าแต่มันก็ยังมีเทพเจ้าท้องถิ่นด้วยประจำท้องถิ่นอีกที่เราเรียกว่าอ่าตามจอมปลวกต้นไม้ใหญ่สามแพร่งสี่แพร่งต่างๆเจ้าพ่อเจ้าแม่ต่างๆเหล่านี้อันนี้จะเป็นดวงวิญญาณประจำถิ่นที่กลุ่มชาติพันธุ์ยึดเอามาอีกทอดหนึ่งอย่างเงี้ยเป็นต้น
ค่ะ
มันก็เลยเกิดการอ่าเขาเรียกว่า mix method กันเข้าเป็นเนื้อเดียวกันแต่ถ้า
อืม
research มันจะมองว่ามันแยกกลุ่มนะมันไม่ใช่กลุ่มอันเดียวกันแต่พอเวลามาปรากฏเป็นพิธีกรรมสื่อสารดวงวิญญาณที่พี่เรียกทุกพิธีกรรมเลยพี่จะเรียกว่าเป็นพิธีกรรมสื่อสารดวงวิญญาณเนี่ยมันเหมือนลักษณะว่ามนุษย์เราเนี่ยเวลามันไม่มีที่พึ่งอ่ะเราต้องการให้อำนาจอะไรบางอย่างมาตอบโจทย์เรากับสิ่งที่เรายังมองไม่เห็นอนาคตอย่างเช่นความเจ็บป่วยการทำนายหรือสิ่งที่มันเกินความสามารถมนุษย์ดังนั้นพวกกลุ่มชาติพันธุ์ อ่าเขมรเนี่ยเขาก็เลยมีความเชื่อต่อเทพเจ้าอยู่แล้วก็เลยมีการจัดพิธีกรรมขึ้นมาเพื่อที่จะถามเทพเจ้าเพื่อที่จะให้เทพเจ้าเนี่ยมาตอบโจทย์ตัวเอง
เทพเจ้า ตอบโจทย์ของเขา ค่ะ
ตามความต้องการของกลุ่มชาติพันธุ์นั้นๆด้วยอย่างนี้
อืม ค่ะ ฉะนั้นในในพิธีกรรม อ่า มะมวดของชาวเขมรนี่คือไม่ได้รับ อิทธิพลจากกลุ่มชนชาติพันธุ์ใดเลย
อืม
ค่ะ เป็นเป็นความเชื่อของกลุ่มชนชาติพันธุ์นี้เลย
ใช่
แล้วก็มันก็จะมีความแตกต่างเนาะด็อกเตอร์เนาะก็คือในเรื่องของของอ่าสิ่งที่เขานับถือในในพิธีกรรมอ่ะพิธีกรรมมะมวดอ่ะเหมือนที่ท่านด็อกเตอร์ได้ได้คุยเมื่อสักครู่ว่ามันเป็นการบูชาเทพเจ้า
อืม ใช่
นะคะแต่ถ้าเป็นแกวหมอเนี่ยจะเป็นการ บูชาบรรพบุรุษ
อืม
นะคะซึ่งตรงนี้ก็จากการวิจัยใช่
อันนี้ที่ ใช่ที่พี่เจอจาก
ค่ะ
อ่าการวิจัยระดับปริญญาเอกของตัวเองแล้วก็เชิญไปพูดหลายแห่งเราก็เราก็กล้าท้าบอกว่าเพราะเราเจอกับการวิจัยจริงๆเพราะว่าพี่ไปนั่งอยู่ในพิธีกรรมโจรมมดถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าพิธีกรรม
ค่ะ
ซึ่งใช้ระยะเวลาประมาณสี่ปีซึ่งพี่ไม่ไม่ทำอะไรเลยพี่ต้องไปอยู่กับพิธีกรรมตั้งแต่หกโมงเย็นตั้งแต่เขาเตรียมของ
จนถึงแปดโมงเช้า
จนถึงแปดโมงเช้าอะกว่ามันจะออกให้เราอะกว่า